นี่ก็หนัง Jurassic World ภาคสุดท้ายกำลังเข้านะครับ ก็มาเก็บบรรยากาศนะครับ อันนี้นักแสดงภาคไทยภาคใหม่นะครับ อันนี้ก็ไทยภาคเก่านะครับ นะครับ แล้วก็มีลูกคู่นะครับกำลังทักทายกัน โอ้ น่ารักมากเลยครับโอ้โห
โตไปเรื่อยๆนะเขาที่อยู่ด้านหลัง
โอ้โห นี่
ก็จะหดสั้นลง
เหมือนเสมือนจริงฮะโอ
นะครับแล้วก็ทำให้พื้นที่ตรงบริเวณศีรษะ
้ยโอ้ยโอ้ย
ขนาดตัวเขาเป็นยังไงบ้าง
นี่นะครับก็ ตัวใหญ่นะครับ
เนี่ยไซส์ที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็ ประมาณ สูงหนึ่งจุดห้าเมตรครึ่ง
อันนี้เป็นไทรเซราทอปส์นะครับ เป็นที่รู้จักกันดีนะครับ นี่ครับ มีลูกตัวเล็กนะครับ แล้วก็นี่ครับ ก็อยู่ในอำพันนะครับ ไทแรนโนซอรัสนะครับ นี่หางยาวๆนะ หางยาวมากเลย โอ้ ว้าย โอ้ อันนี้ใช่ตัวที่ผมมาภาคหนึ่งหรือเปล่าฮะ ไดโลฟอโซลัสนะครับ ทางให้เดินตามรอยไปนะครับ
ครับมารออยู่ตรงนี้แล้ว
นี่ก็เห็นนะพงกหัวกันอยู่ทั้งวันนะคู่นี้นะ อันนี้เป็นแพคีเซฟาโลซอรัสนะครับ
เขาไม่ได้ฟังเลย
ก็หัวกะโหลกรูปร่างคล้ายโดมนะครับ ก็ การต่อสู้นะครับ เหมือนพวก แพะภูเขาในปัจจุบันนะครับ กินพืชกินพืช พักหนึ่งพักหนึ่งที่ขาดไม่ได้อันนี้นางเอกนะครับ อันนี้ลูกนางเอกนะครับ แต่ว่าพระเอกต้องไปดูในโรงเนี่ย อุกี้ ไอตัวนี้เห็นบ่อยมากตอนปล่อยโฆษณาเนี่ย ตอนปล่อยตัวอย่างหนังอ่ะเออนี่ตัวแม่ลูกเนี่ย อันนี้ตัวตรงทางเข้านะครับโผล่มาเป็นหัวนะครับ
ใช่แล้วนะฮะนี่น้องเบโต้หรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหมครับ โอ้โหถือว่า
อันนี้นึกว่าเขาเสิร์ฟเหมือนเสือพ่นไฟนะครับ
เป็นจุดเริ่มต้น ของมหากาพย์ยุค
นี่ก็ ฉากมันติที่เริ่มเริ่มทยอยปล่อยมาเรื่อยๆนะครับ เป็นมาจากบันไดเลื่อนครับ อันนี้เป็น นางเอกของเรื่องเนี่ย <laughs> นางเอกของเรื่องก็มีลูกเลยนะ อุกี้อุกี้ อันนี้ไม่แน่ใจว่านางไป featuring ท้องกับใครมานะครับ หน้าตาอันอ่อนโยน ปากนิดจมูกหน่อย ตาเหลืองไม่น้อย แม่จ๋าแม่จ๋า หนูหิวแล้วจะกินอะไรดีลูก เอ้ยจะกินอะไรดีแม่